เออวันนี้เราก็อยู่กับจอห์นคอนเนอร์ครับ เออนั่นซาร่าและมิเชลและ เออบากิล แบเกล อ๋ออันนี้เราก็มาเก็บหมากเอออันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เชอรี่เชอรี่
เอออีซาอันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไร อันนี้เรียกว่าอะไร โอ้ให้ตายเหอะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เรียกลูกอะไร ฮะ อ๋อหลวงพี่อันนี้เขาเรียกลูกอะไร ไหนขอดูหน่อย
รีวิวเลยรีวิวเลย
ขอดูหน่อย เขาเรียกลูกอะไร อ๋อแบบนี้เขาเรียกลูกอะไรเนี่ย อ่ะไม่เอาไม่เอาอะไร เรียกว่าอะไร
ชื่อชื่อ
ชื่อ what what is your name <laughs> ฮะ
ดีซี ดีซี
ดี ซี ดี ซี
ดีจี
ฮะ ดี จี
ดีจีดีจี
โอ้ให้ตายเหอะที่บ้านเขาเรียกดีจี แต่ที่ของเราเรียกว่าโพสซา ให้ตายเหอะ
ดีจี
มาท่าเรียกว่าดีจี ให้ตายเหอะโอ้มีรังแตนด้วยพระเจ้าช่วย โอ้ยตายโอ้ อันนี้เรียกว่าอะไร
คาบานี
คาบานี ให้ตายเหอะ คาบานีนึกว่าบาวนี่ ถ้าซัดเข้าไปแล้วได้ปากกระเจิงกันแน่ มีตัวไหม <laughs> บาวนี่ เอาแล้วขยมแล้วครับ ไม่รู้ว่ามีบาวนี่หรือเปล่า <laughs> ถ้าเธออะไรขยมใหม่ดิอีซา อ่ะเขย่าเขย่าให้ร่วงหน่อย อ่า เมื่อกี้เจอบาวนี่ไปถ้าเธอเอ่อมาท่ากับซาร่าขยมแบบนี้ ได้ตาปูดตาบวมกันแน่พี่น้อง โอ้ให้ตายเหอะบาวนี่ เมื่อกี้เจอบาวนี่รังใหญ่เลย โอ้ ฮะ
ไม่ได้เจ้าเจ้า
อันไหนนะ
เจ้า
โอ้ เฮ้ยอย่าขยมนะ โอ้ให้ตายเหอะ ให้ตายเหอะ อาไทยไปไหน
ใช่
โอ้บอกแล้วเมื่อกี้ถ้าซาร่ากับ เออโอคนเนอร์ <laughs> ขย่มหลังนี้ไปแล้วก็ได้วิ่งหนีก็เจอกันแน่พี่น้องครับ หลังเบลอเลย โอ้ให้ตายเหอะ อ่า ท่านรวยเมื่อกี้ถ้าขย่มหลังนี้ไปแล้วก็ นี่ รับรองได้วิ่งกระเจิงกันแน่ ขนาดแบกิวก็ไม่อยู่แล้วครับสภาพนี้ อืม แบกิวรวยครับแบกิวรวย เออหลังนี้ก็หลังเบลออยู่เหมือนกันน้ำหวานเต่งตึงเลย ไปก่อนดีกว่า ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ พาคนงานมาแวะเก็บเอ่อหมากบะอะไรนะ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ ลูกอะไรนะอันเนี้ย ลูกอะไรนะ
ซีซี
ฮะ
ซีซี
ซีซี ซีซีอ๋อให้ตายเออ แม่สาวน้อยบอกแดงบอกซีซี โอ้แต่หลังแต่เรียกบาวนี่ ให้ตายเหอะ <laughs> เมื่อกี้ยังดีไม่ไปขย่มหลังผึ้งเอา โอ้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวครับ นู่นนะครับ เออผู้นำเผ่าจาก หัวหน้ามัสมะ <laughs> มาตีรังผึ้งแล้วตอนนี้ อ่าเป่าเป่าเป่า อ่ามาแล้วครับ ก็เป็นหัวหน้าเผ่าจาก เอ่อลิคุระ ท่านลิคุระกำลังหาวิธีครับ อ่าไหนไหนไหน เอาแล้วครับหัวหน้าเผ่า อ๋อ <laughs>
ไปแล้ว
อ้าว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 หัวหน้าเผ่าอ้าวเอาแล้ว หัวหน้าเผ่าอยู่ดีไม่ว่าดีไปเขย่ามันซะแล้ว ไม่มีอะไรแล้วพี่รวยตอมหัวแกอยู่นะ เอาแล้วเอาแล้วให้ตายเหอะเป็นไงล่ะหนึ่งเมตรเป็นไงล่ะครับบอกแล้วหนึ่งเมตร มาให้ไวเลยหนึ่งเมตร เป็นไงล่ะครับ
ไถเลยเลยไถ
<laughs> อ้าวก็บอกแล้วมันมีตัว <laughs> ให้ตายเหอะ ซาร่าโอนคอนเนอร์ โดนไปแล้ว บอกแล้วไหนไม่ไหนมาดูดิไปกิวมาดู <laughs> ไปกิว ให้ตายเออ <laughs> มาดูดิมาดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหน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  เดี๋ยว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 ไหน
ပြားကဝဲနေတယ်ပဲပြား
ไหน
ပြားပြားကလေအဲ့မနာ
เอาเอาเฮ้ยมันตอมแกอยู่เลย
ပြားကလိုက်ကိုက်နေ
ไปขึ้นรถ ไปดิ <laughs> มันต่อยเดี๋ยวแล้วมันมันไอ้นี่แล้วเต็มหัวเลยนะมันตอมไปตามมาแล้ว นี่อยู่เฉย ไปขึ้นรถ เข้ารถให้ด่วนเลยแก มันตามแกมาเนี่ย <laughs> บอกแหมมีการบอกเราก็เราก็ชี้อยู่นะว่ารังผึ้งรังผึ้ง ไหนดูดิ
ဟိုအပတော့အပေါက်အပေါက်
အဲ့ကြောင့်မီကိုနဲ့ပို့တာ
อ่า โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับผม